เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นของเล่นแบบโบราณยุค เก้าสิบ อันนี้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบ
แบบไฟฟ้า
แบบ แบบที่ต้องใช้มือดึงขึ้นมาเอง เนี่ย อันนี้พ่อซื้อมา สิบสี่ บาทเอง เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันก่อนว่าใส่แล้วมันจะบินขึ้นจริงๆหรือเปล่า
แต่ว่าอันนี้คือไอติมนะคะ
ใบพัด ใบพัด นี่คือเป็นใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ อ่า อันนี้เราประกอบ อันนี้เราประกอบกันเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเอา
ครับ
เอาเครื่องบินเอาเสียบเข้าไปที่ฐานมัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะจับฐานแล้วก็ดึงเชือกเนี่ยแรงๆ นะโมลอง ลอง อ่ะ จับนี้ตรงนี้แน่ๆ แล้วก็ดึง ต้องดึงแรงๆ เปล่า นี่ถ่ายเครื่องบินสิ
ครับ
ครับ หนึ่ง สอง สาม สาม โอ้ย
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม อ่ะ น้องโมลองดึงบ้าง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ตกไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ของพ่อขึ้นไปถึงเพดานเลย หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไปแล้ว โอ้โห ไปไกลมากเลย แต่มันบินแบบว่าควบคุมทิศทางไม่ได้
โน้ทำได้นะคะ
นี่แหละค่ะ ตามราคา สิบสี่ บาท อ่า หนึ่ง สอง สาม พอถ่ายไม่ทัน โอ้โห ไปเร็วมากเลย นี่ แสดงว่าบินได้แล้ว บินได้แล้ว โอเค สิบสี่ บาทของเราประสบความสำเร็จ ครับ ทำไมเมื่อกี้สูงเลย เมื่อกี้สูงเลย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ โอ้โห มานี่แล้ว
วางนี่ได้เลยอะครับ
เอาใหม่ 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 อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มาสูงมากเลย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ตกไปตรงนี้แล้ว เดี๋ยวน้องโมลองดึงใหม่ เมื่อกี้พ่อเสียบแน่นแหละ หนึ่ง สอง สาม ฟึด ไปแล้วนี่ไง บินได้